วัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ FC นะคะ วันนี้น้องจันแรมพระหลุดหลักร้อย มีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่ๆ FC เช่นเคยนะ ราคา150 บาท 44 รายการ ชมเผื่อชอบสะดุดตาทักหาติดต่อน้องแรมพระหลุดได้เลย เรามีหลัก500กับ300มาฝากด้วยนะ ค่อยๆเข้าไปดู มีหลักพันด้วย สนใจค่อยทักนะพี่ติดต่อน้องแรมพระหลุดนะ ค่อยๆไล่ชมทีละชิ้นพี่ วันนี้ยังได้พระที่สวยมาฝากนะพี่นะ สนใจทักได้เลย เอาฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่1กันได้เลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เรามาดูหมายเลขที่1กันได้เลยนี่ค่ะ หมายเลขที่1เป็นเหรียญหลวงปู่ทวด เดี๋ยวดูก่อน ทวดทิม งดต่องดจองพร้อมโอนทักหาน้องแรมได้เลยนี่ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่2หมายเลขที่2เป็นสมเด็จ อันนี้ออกผงน้ำมันนะพี่นะ โอ้สมเด็จโตปี24จัดไป ต่อไปหมายเลขที่3หมายเลขที่3ก็เป็น อันนี้เป็นแพะเหรอ แพะ ปิดได้เลยนะ แพะหลวงปู่อ่ำนี่อะไรนี่แหละ ต่อไปหมายเลขที่4นี่ค่ะ หมายเลขที่4ท้าวมหาพรหมหมายเลขที่4ต่อไปหมายเลขที่5สนใจทักได้นะ ต่อไปหมายเลขที่5อันนี้เหรียญหลวงพ่อกันหมายเลขที่5เข้ามาดูก่อนได้ บอก EP บอกช่องให้ถูกต้องนะ หลวงพ่อกันหมายเลขที่5ต่อไปหมายเลขที่6อันนี้เหรียญอะไรอะเหรียญฉลุหลวงพ่ออะไร เดี๋ยวให้น้องแรมดูก่อน น้องแรมดูก่อน อ๋อ ตรงนี้เหรียญหลวงพ่อกันเหรียญฉลุ นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปหมายเลขที่7หมายเลขที่7ก็เป็นชินราชเนื้อผง นี่ค่ะ เนื้อผง ปิดได้เลยนะไม่รู้ฤาษียังดำปลุกเสกเปล่า ต่อไปหมายเลขที่8หลวงพ่อบุญมี เหรียญหลวงพ่อบุญมี องค์ไกรลาชสุโขทัย จัดไปเหรียญสวยพี่เดิมๆ ต่อไปหมายเลขที่9รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขที่9นี่ค่ะจัดไป ต่อไปหมายเลขที่10นี่ค่ะ สมเด็จ อันนี้เขาเรียกกัลยามั้ง น้องเจเลมว่าเขาเรียกกัลยาเนี่ย เรียกก็ไม่ค่อยจะเก่ง ต่อไปหมายเลข11เพราะว่าน้องเจเลมไม่เก่งเท่าไหร่นะพี่นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงน้ำมัน โอ้สวยอะอันเนี้ย จัดไปปูทิมหรือเปล่า ต่อไปหมายเลข12อันนี้เป็นชินราชหมายเลข12 150 บาทนะ งดต่องดจองพร้อมโอนทักได้เลย คนไหนรู้ตัวว่าตัวเองอยู่ต่างพื้นที่อย่าเสียค่าส่งนะพี่นะ เขาเรียกราคาต่างเนาะ ต่อไปหมายเลข เพราะว่าน้องเจเลมต้องบวกเพิ่ม ต่อไปหมายเลข13นี่ค่ะ อันนี้ขุนช้างเนื้อดิน จัดไป ต่อไปหมายเลข14หมายเลข14ก็เป็นขุนแผนหลวงปู่ทิม นี่ค่ะเลี่ยมแล้ว นี่จัดไป ต่อไปหมายเลข15ก็เป็นเสือ นี่ เขี้ยวแกะเป็นเสือนี่แหละจัดไป150ต่อไปหมายเลข16โอ้หมายเลข16สมเด็จโคตรสวยอ่ะ จ้าอดหมดแล้วพี่นะ นี่ คนไหนส่งรูปให้ดูแล้วเงียบขายคนอื่นนะ ต่อไปหมายเลขที่17ปิดตาหมายเลข17อันนี้เนื้อดินแหละ เนี่ย ต่อไปหมายเลข18 18ก็เป็นเหรียญ เดี๋ยวก่อนเหรียญ2473เหรียญฉลุใช่หลวงพ่ออีหรือเปล่าเนี่ยใช่มั้ย จัดไปหมายเลข18ต่อไปหมายเลข19หน้าปก หลวงปู่ทิม หมายเลข19เข้ามาดูก่อนพี่ถูกใจก็ว่าไปนะ ต่อไปหมายเลข20นี่เหรียญฉลุเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเหรียญอะไร มันมองไม่เห็นนะเจ๊ไอ้น้องจะแรมตามไม่ค่อยดีหรอก มองไม่เห็นมันดำไปหมด หลวงพ่อกัน หลวงพ่อกันนี่ค่ะเหรียญฉลุเลี่ยมแล้วนะพี่ เลี่ยมกรอบมุกด้วยต่อไปหมายเลข21 21ก็เป็นสมเด็จ นี่ค่ะ งดต่องดจอง ต่อไปหมายเลข22 22ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข22จัดไป22ต่อไปหมายเลข23 23ก็หลวงพ่อท่านเขียวเข้ามาดูก่อนได้พี่ วัดจังทรงหมุน จัดไปต่อไปหมายเลข24นี่ค่ะนางพญา เลข24สวยๆจับๆนี่ค่ะ ต่อไปหมายเลข25 25ก็เป็นพระปิดตา หลังแบบหลวงพ่อแก้ว คือวัน ต่อไปหมายเลข26อันนี้ทำหีบสุโขทัย นี่ค่ะเป็นพระเนื้อดิน ทำหีบสุโขทัย จัดไปหมายเลข26ต่อไปหมายเลข27 27ก็หลวงพ่อคูณวิริสุทโธ สึกพอประมาณแต่ยังใช้ได้ ต่อไปหมายเลข28จอบหลวงพ่อเงินหมายเลข28จัดไปพี่สวยๆต่อไปหมายเลข29หลวงพ่อเพี้ยนหมายเลข29เหรียญนะพี่นะ เกินกฐินลพบุรีปี52จัดไปต่อไปหมายเลข30นี่ปิดตา อ่ะ นี่ค่ะปิดได้เลย ปิดตาหมายเลข30ต่อไปหมายเลข31 วัดไตรเขาเรียกอะไรวัดไตรมาส รุ่นสร้างศาลา หลวงพ่อพา นี่ค่ะสมุทรปราการจัดไป ต่อไปหมายเลข32นะพี่นะ หลวงปู่โต๊ะอันเนี้ยปิดตาจัมโบ้น้อยหลวงปู่โต๊ะ ต่อไปหมายเลข33นี่ค่ะ อันนี้แกะเป็นสมเด็จเขาเรียกสมเด็จไหมแบบเนี้ย นี่น้องจะแลไม่เป็นนะพี่นะพี่ต้องดูกันเอาเอง มาพึ่งพาน้องจะแลไม่ได้เลยนะ พี่ชอบชิ้นไหน บอกหมายเลขบอก EP บอกช่องให้ถูกต้องนะได้ติดต่อน้องแรมได้เลย ต่อไปหมายเลข34อันนี้เหรียญอะไรอะเดี๋ยวก่อน วัด อ๋ออันนี้เหรียญหลวงพ่อกัน ปิดได้เลยหมายเลข34งดต่องดจองต่อไปหมายเลข35นี่ค่ะอันนี้เนื้อชินนะพี่ เอ๊ะตาไม่ค่อยดี เนื้อชินหรือเนื้อดิน ดูดีๆนี่ จัดไป จัดไปหมายเลข35นะต่อไปหมายเลข36หมายเลข36นี่ค่ะ เสมาชินราช ยอดขุนพลนี่แหละเป็นเนื้อชิน งดต่องดจองติดต่อน้องแรมนะ น้องแรมมองไม่เห็นเลยนะเนี่ย ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไร ตาไม่ค่อยดีอ่ะ ต่อไปหมายเลข37 37นี่ หลวงปู่ทวดเหรียญฉลุหลวงปู่ทวดทิม ปิดได้เลยงดต่องดจอง ต่อไปหมายเลข38นี่ค่ะ38หลวงพ่อโสธร เข้ามาดูก่อนได้พี่ หลวงพ่อโสธร ไปหมายเลข39 39นี่ค่ะ แป๊บนึงนะ พระเนื้อดินหมายเลข39นี่ค่ะ เข้ามาดูก่อนได้พี่งดต่องดจอง มันเป็นพระแผงมั้งเขาเรียกพระเป็นแผงอะ9องค์อะพี่ ต่อไปหมายเลข40อันนี้ขีมิ้นหมายเลข40เนื้อดิน จับจ้าบอุดผงยาด้านบนด้วยนะ เข้ามาดูก่อนได้ วันนี้ ต่อไปหมายเลข41 41เป็นเหรียญหลวงพ่อเอีย วัดบ้านด่านหลวงพ่อเอีย ปี19ต่อไปหมายเลข42อันนี้พระรอดเนื้อดำหายากนะพี่นะ เลี่ยมแล้วนะพี่เนื้อดินพิมพ์พระรอด เนื้อสีดำหายากต่อไปหมายเลข42เข้ามาดูก่อนได้นะชอบชิ้นไหนบอกได้เลย ต่อไปหมายเลข43นี่ค่ะ วัดพับพิมพ์ใหญ่ อันนี้พิมพ์ใหญ่นะกุวัดพับพิมพ์ใหญ่ ตุ๊กตาใหญ่ต่อไปหมายเลข44 44เป็นหลวงปู่ทวด นี่ค่ะ44หลวงปู่ทวด ต่อไป เจ็ดน้องเจแรมจะพาไปชมราคา300ราคา150 บาทหมดแล้วนะ มีแค่44รายการ ชมเปิดชอบสะดุดตาทักหาติดต่อน้องแรมนะ ดูกันเอาเองนะพี่น้องแรมรู้ไม่เยอะและตาไม่ค่อยดีนะมองไม่เห็นเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปชมชิ้นละ300นี่ นี่เหรียญหลวงพ่อทิม ราคา300งดต่องดจอง ปี21จัดไป ต่อไปพระเนื้อดิน นี่เป็นพระกรุเนื้อดิน สวยมากบอกไปเลยเนื้อดินองค์ใหญ่ด้วย300จัดไป ต่อไปเป็นสมเด็จ ขาโต๊ะ300นะพี่นะ งดต่องดจอง จัดไป ต่อไปเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโต300นะพี่นะ จัดไป ต่อไปเป็นปากน้ำ นี่ค่ะ ปิดเลย300นะพี่นะรุ่นหนึ่งมั้ง จัดไป แล้วก็สมเด็จ อันนี้พิมพ์ใหญ่ สมเด็จวัดพระแก้วมั้งมีพระครุฑอ่ะ มีพระพญาครุฑอยู่ด้านหลังเนี่ย300นะพี่งดต่องดจอง ติดต่อสอบถามได้นะ เข้ามาถามได้ ต่อไปเป็น เหรียญหลวงปู่ทวดทิมปี22หยดน้ำ300จัดไป นี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทรัพย์300นะพี่สนใจทักได้ ต่อไปเป็นเหรียญ นี่หลวงพ่อแคล้ว บอกไปเลย สวยแล้วก็แท้ดูดีด้วยนะ นี่ ปิดได้เลย300ต่อไปเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เนี่ย ดูเอา จัดไปข้างหลังมันแกะไม่ได้พี่จัดไป ดูในนี้แหละเนี่ยดูทีเดียวก็จบแล้วนี่300จัดไป ต่อไปเป็นเหรียญนี่ค่ะ หลวงพ่อจันทร์ สวยๆบอกเลยปี334ต่อไปเป็นแพะ นี่ค่ะหลวงพ่ออำ มีตัวสีดำกับสีนี้นะพี่นะ300นะพี่จัดไป เขาแกะต่อไปหลวงพ่อทิม นี่ค่ะสมเด็จหลวงปู่ทิม จัดไป300นะพี่นะเดิมๆต่อไปเป็นสมเด็จโต เลี่ยมกรอบเก่ากรอบโบราณ ปิดได้เลย300งดต่องดจอง ต่อไปเป็นสมเด็จ แต่นี้ไม่ใช่วัดระฆังนะพี่นะ มีรูปหลวงพ่ออยู่ด้านหลัง แต่ดูดีอะพี่บอกไว้เลย เนี่ย รูปหล่อหลวงพ่ออยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นไหม จัดไป300นะพี่งดต่อ ต่อไปชิ้นสุดท้ายนี่ ปิดได้ปิดจัดได้จัดสมเด็จกลางป่า ดูเอานะ ความแท้มันดูง่ายพี่ จัดไป300นะพี่นะ มาต่อไปนี่ไปดูรูปหล่ออันนี้เริ่ม500แล้ว300หมดแล้ว พระกริ่งชัยวัฒน์อันนี้ปิดไปที่500เข้ามาดูก่อนได้ นี่ค่ะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อเงิน นี่ปิดไปที่500สนใจทักได้นะพี่นะปิดไปที่500ต่อไปเป็นหลวงปู่ดู สมเด็จพระพรหมหลวงปู่ดูวัดสะแกปิดไปที่500ขอรูปเพิ่มเติมได้นะ ส่งรูปให้ดูแล้วห้ามเงียบพี่ตอบสัญญาณหน่อยส่งสัญญาณหน่อยนะ ถ้าปิดหรือรับหรืออะไรก็ส่งสัญญาณด้วยต่อไปสมเด็จคะแนนน้อยอันนี้ก็ปิดไว้ที่500อันนี้แบ่งให้เฉยๆอันนี้น้องเจแรมขาย1,000 กว่าเนี่ยอันนี้แบ่งให้ไปใช้500นะพี่นะต่อไป นี่ค่ะ เป็นพระกริ่งโคตรเก่าอันเนี้ย แม่มีกิ่งอุดในด้วยนะ500จัดไป ต่อไป เดี๋ยวอันนี้ เอานี่เอาทางกระดานก่อน นี่ เนื้อชิน ทางกระดานน้อย ปิดไว้ที่500นะพี่นะ งดต่องดจอง เอาต่อไปรูปหล่อหลวงพ่อ อันนี้ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อคนเหรอ นี่ค่ะ ปิดได้เลย งดต่องดจอง นี่ค่ะ อุดผงยานะใต้ก้น นี่ค่ะปิดได้เลยอันนี้เอาไป800นะ ต่อไปสมเด็จ อันนี้เอา900จะเอา1,500ก็ไม่ได้นะพี่นะ สมเด็จชิ้นนี้บอกเลยเก็บมาเกือบ10 ปีแล้ว แบ่งเฉยๆนี่ค่ะ นี่ค่ะปิดได้เลย900นะพี่นะ ต่อไปก็เป็นมีดชิ้นสุดท้ายมีดก็900พี่ แต่ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะพี่นะใหญ่มากบอกเลยอันนี้ฝักมันเดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะให้ดูค่อยๆพี่ต้องค่อยไล่ดู นี่เป็นไง ใหญ่มาก ค่าส่งเป็นร้อยอ่ะบอกไว้เลย นี่ค่ะ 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 อันนี้อีกข้างหนึ่งอันนี้ข้างนี้เป็นร้อยจาน แต่ไม่รู้จานหลวงพ่ออะไร พี่ต้องดูกันเอาเอง สนใจทักได้นะพี่นะ900ใหญ่มากบอกไว้เลย งดต่องดจองนะปิดไปที่900นะคะเอาฝากพี่ FC นะชอบชิ้นไหนบอก EP บอกมาเรียกบอกช่องให้ถูกต้องนะติดต่อน้องเจแรมพระหลุดได้เลยมีให้เลือกหลากหลายหลวงพ่อแล้วแต่ชอบ ดูกันเอา วันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าเจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ